สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูโมเมนต์ฮาๆนะครับของชัชชุอรโมกศรีอย่างที่แฟนๆหลายๆคนแซวเลยครับว่าซาริเย่เจ้าแม่5เซตจริงๆนะครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วจนฤดูกาลนี้เล่น5เซตบ่อยมากๆเล่นกัน5เซตรัวๆเลยครับแล้วอย่างเมื่อคืนซาริเย่ก็เป็นฝ่ายที่สามารถล้มคูเซโบลูได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นทีมอันดับ8ในขณะที่แข่งกับแล้วก็มีแฟนๆนะครับมีการแท็กหาบุ๋มบิ๋มด้วยประมาณว่าเจ้าแม่5เซตไม่เกินจริงนะครับซึ่งบุ๋มบิ๋มก็ได้มีการตอบกลับทันทีครับว่าเดี๋ยวไม่คุ้มนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นคำตอบของบุ๋มบิ๋มแบบฮาๆแซวๆตัวเองแหละครับน่ารักจริงๆครับก็ไปถึงตุรกีทั้งทีเล่น5เซตนะครับเพื่อความคุ้ม น่ารักอารมณ์ดีสุดๆครับสาวไทยของเราก็รอเชียร์ทั้งเพียวแล้วก็บุ๋มบิ๋มแล้วก็ทีมซาริเย่กันต่อไปนะครับวันที่ 24 นี้อดใจรอแค่ไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวก็ได้รับชมกันอีกแล้วครับ